ครับพ่อ
สวัสดี สวัสดี
โอ้ ใส่เสื้อลายพรางเนาะ เอาเส สวัสดีเส สวัสดี
สวัสดี สวัสดี
อุ้ย เสแหลมไหม สุดยอดแต่ว่า ดีใจนำเพิ่น ยูทูบเพิ่นมาแฮง เมื่อวานเพิ่นมาเยี่ยมบ้านน้ำโจ คนเมืองบักหลาย เพิ่น โอ้ย สะออน คนเมืองเพิ่นมาแฮงตัว อีพ่อข่อย ยูทูบเบอร์คนดัง แต่ว่ามีหม่องคิดยากอยู่ ยายนุ้ยเดี๋ยวนี้ ยายนุ้ย
จ้า
ผมมีหม่องคิดยากอยู่หม่องหนึ่งเดี๋ยวนี้
หม่องใดล่ะจ้า
ฮะ
หม่องใดน้อ
มาหันพี่น้องครับ ช่วงสิเสียงดังใส่กัน ช่วงสิเถียงกัน เถียงกันย้อนหยังวะติ ยายนุ้ยถือกล้องโทรศัพท์ขึ้นมา แต่ว่ายูทูบเบอร์วะ
ดาราบ่ติงคิง
ดาราบ่ติงคิงครับพี่น้อง
แต่ว่าถ้าเห็นเงินล่ะ
นี่เถียงนี่ละ นี่ละ หม่องผมคิดยาก ผมคิดยากหม่องว่า สมมุติว่าโฆษณาเข้ามานี่ อีกมื้อสองมื้อสามมื้อนี่
แม่นุ้ยก็คิดยาก
โฆษณาเข้ามานี่ ข่อยคิดยากสิผิดกัน ยามเงินออกนี่ สิ้นเดือนนี่ ยามเงินออกนี่ หนุ่มโจ เอาจังซี่ คุยกันเลยจักเปอร์เซ็นต์ ผมจะได้รับรู้ แฟนคลับจะได้รับรู้เลย ยามผมโอนให้
จ้ะ
ผมจะโอนให้เป็นเปอร์เซ็นต์เลย
จ้ะ
ยายแหลมกับยายนุ้ยตกลงกันไปว่าสิเอาจักเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ พอ เดี๋ยวผัวกับเมียไปผิดกัน ผิดกันแล้วยากงานยากวงอีก เอาแบ่งมรดก ธุรกรรมหมู่เจ้าให้เอาลงล็อกเลย
ปกติดาราเขากับผู้จัดการนี่
อันนั้นคนละส่วน เอาผัวกับเมียก่อนนี่ เดี๋ยวพอไปถึงผู้จัดการ
ว่าก็
โอ้ ดาราผู้จัดการทั่วไปใช่ไหม มาตรฐานทั่วโลก
ใช่ ใช่
ส่วนมากเลยมาตรฐานของบริษัทอะไรต่างๆ 70 30 เอาแบ่งกันสิเอาจังไหนอีก เอาตกมาฮอดสองคนนี่สิเอาเท่าไหร่ ผู้ใดสิแบ่งผู้ใดว่ามาเลย
หัวหน้าเอาจักเปอร์เซ็นต์
เอาละ พอสองคนหมู่เจ้า เวลาผมแบ่งเงินผมสิแบ่งถืก เดี๋ยวไปผิดกันมาผิดกันมายากอีก เห็นบ่มื้อนั้น เห็นบ่งวดที่แล้ว ผมบ่ได้นอน เห็นบ่
จ้ะ
บ่ เอาเดี๋ยวผมเด็กๆ เดี๋ยวผมมาส่ง เห็นบ่ ผิดกันนี่ล่ะ เดี๋ยวสิเล็กๆน้อยๆ ผิดกันอีก ตั้งแต่เงินอยู่ในของอยู่ก็ยังผิดกัน ผัวกับเมียเจ้าเท่าไหร่นี่
10 เปอร์เซ็นต์ก็เอา แต่ของช่องนี่ก็เอาจัก จัก 5 เปอร์เซ็นต์
เอาสมมติว่าตกมาให้เป็นพ่อแหลม เอา สมมติว่า 10,000 ยายแหลมเท่าไหร่ ยายนุ้ยเอาเท่าไหร่
ฮะ
ยายแหลมเท่าไหร่ ยายนุ้ยเอาเท่าไหร่
เอาง่ายๆเนาะ
อีหลี สันอยู่สองคนพี่น้อง เดี๋ยวลางเทื่อสิผิดกันผิดกันดูเรื่องเงิน
บ่แม่น ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับผู้จัดการเนาะ
นั่นล่ะ เดี๋ยวให้รับทราบนำ เดี๋ยวผิดกันมาเนี่ย
50 50
50 ได้บ่พอยอมบ่
แม่น
50 50 ผู้ไทย ผู้จัดการบอกว่าเอา 50 50
ก็แล้วแต่
พอเป็นเรื่องผัวเมียเนี่ย ผมแค่รับทราบนี่ คือตกลงกัน
พี่น้องเอ้ย โฆษณาบ่ทันได้เข้า พากันโสเรื่องค่าอันส่วนแบ่งแล้วค่ะ
เดี๋ยวผิดกันมาอีก มันยากลูกยากเต้า เข้าใจบ่ ผู้ลำบากใจเนี่ย ผู้อยู่นำเนี่ย
เอามาได้เบิ่งก่อน
บ่ บ่ไว้มันเดี๋ยวสิผิดกัน ได้เบิ่งก่อนจังซี่ล่ะ พอแล้ว
อันพยานหลายๆนี่ว่าติ
เนี่ย ฟังพยานหลายๆ ผมอยู่เนี่ย เอา เออ เอา สมมุติว่าเงินยูทูบเข้า 10,000 เนี่ย เอา ผัวกับเมีย เจ้าสิให้แบ่งเมียเท่าไหร่ เออ ยายนุ้ยว่า 50 50 บ่นะ มันยุติธรรมบ่ ผมก็ว่า แล้วแต่พ่อเด้ เอาว่ามาก่อน
เมีย 70 ผัว 30
โอ้ย เสี่ยเอกพูดถูกใจแม่นุ้ยจังเลย
เสี่ยเอกว่าไงนะ
เมีย 70 ผัว 30
เมีย 70 ผัว 30
ยอมบ่ล่ะ
ฮะ
เสี่ยเอกว่ายายนุ้ย 70
โอ้ย เซาเฮ็ดก่อนแล้ว
โอ้
เซาเฮ็ดเลย
นั่น เห็นไหมพี่น้อง ผิดกันไปได้เงินบ่ทันได้ออก ไปได้ที่เซาเฮ็ด เซาเฮ็ดตั้งแต่ว่าเงินบ่ทันได้ออก เห็นบ่ นี่ซ้ำนี่ก็ฮู้แล้ว เห็นบ่ เอาชัดเจนเลย เอา ความลูกเต้าอยู่เหนียว
คนละครึ่งใครอยู่
ดารา
เอาคนละครึ่งบ่ เอาคนละครึ่ง เอาจับมือเอา
ดารา
โอเค พอจับมือเอา โอเค
คนละครึ่ง
เดี๋ยวเงินออกเห็นบ่ ผมสิแบ่งให้คนละครึ่งเลย
ดารานี่ได้ง้อทายเอาแม่พี่น้อง
เออ
แต่ว่าส่วนแบ่งบัดนี้อยากได้หลาย
ก็บ่อย่าเว้าหน้าเว้าหลัง โอเค คือสรุปแล้วยายนุ้ยโอเคบ่
จ้า จ้า
50 บ่ 10 อ้าว โอเค
จ้า
ตามนั้นเด้อพี่น้องครับ
จ้า
หนุ่มโจรับทราบ แฟนคลับรับทราบ เอา โอเคครับ คลิปนี้ส่ำนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ